มือง่ายๆหรอกนะ เราทั้งหลายยังมีโอกาสพลาดนะเรา ตั้งใจปฏิบัติของเราให้ดีศีลสมาธิปัญญาไม่พ้นนี้ไปหรอก เบอร์หนึ่งอย่าไปประคองจิตให้นิ่งๆนะ ถอยจิตออกมาสิ ถอยออกมาออกมาอยู่กับโลกข้างนอกที่ดูให้หลวงพ่อชมหน่อยสิ ออกมาข้างนอกเลยยังไม่ออกมายังยังค้างอยู่ข้างใน สังเกตไหมว่าจิตเราซึมตรงเนี้ย นะสมาธิที่ทำอยู่ยังเป็นโมหะสมาธินะ ยังมีการน้อมจิตให้ซึมอยู่เวลาทำสมาธิ เมื่อเวลาจะให้ออกมานะมันจะติดความซึมออกมาซึม มันเหมือนคนติดยา นะ ติดสมาธิมันก็เหมือนติดยาเสพติดนั่นแหละแล้วสมาธิก็เป็นของเสพติดอันหนึ่ง มันเป็นที่อาศัยนะเป็นที่ชาร์จพลัง แต่ทำไปด้วยความมีสติ ทำสมาธิต้องมีสติกำกับอย่าให้เคลิ้มอย่าน้อมจิตให้ซึม นะ จิตจะรู้เนื้อรู้ตัวอยู่นะถึงจะรวมลงไปจนโลกธาตุดับนะสติยังไม่ขาดเลยนะ ต้องฝึก เออถอยออกมาอย่างนี้นะ แล้วอย่ามัวจมอยู่ข้างในนะ ออกมาดูร่างกายที่ทำงานนี่แหละ เราติดสมาธิเยอะไปมาดูกายไว้ นะร่างกายยืนเดินนั่งนอนอย่างที่หลวงพ่อสอนไว้นี้แหละไปดูบ่อยๆเบอร์สอง
เบอร์สอง ตั้งใจถือศีลห้าไม่ให้ด่างพร้อย
อืม
ทุกวันปฏิบัติในรูปแบบเช้าเย็น บริกรรมพุทโธ รู้ลมหายใจ หลงแล้วรู้
อืม
ในระหว่างวันนั่งฝึกเจริญสติและเดินจงกรม
อืม
เห็นกาย เห็นกายเคลื่อนไหวรู้สึก ใจเป็นคนดู
อืม อืม
พอจิตหลงแล้วรู้ได้บ้าง
อืม
ที่ปฏิบัติอยู่ขันธ์แยกหรือยังครับ
แยกแล้วนะ ขันธ์มันแยกแล้ว ที่ขันธ์แยกได้เพราะจิตมันตั้งมั่นแล้วจิตมันประภัสสรได้แล้วแต่ถ้าจิตกิเลสมาแล้วจิตประภัสสรหายจิตผู้รู้หายไปขันธ์ก็ไปรวมกันเป็นก้อนเดียวนะ นี้มันแยกแล้วมันก็แยกเป็นคราวๆตอนกิเลสมามันก็รวมเข้าไปอีกนะก็ค่อยๆฝึกทำมาได้ดีนะอนุโมทนา ดีแล้ว ทำให้สม่ำเสมอไว้ นะ เบอร์สาม
เบอร์สาม สวดมนต์ภาวนาทุกวัน ชีวิตประจำวันเจริญสติ ดูกายดูใจตนเองเป็นหลัก ตั้งแต่ตื่นจนหลับทุกวัน เข้าใจว่าแยกขันธ์ได้แล้ว เห็นไตรลักษณ์และกิเลสผุดขึ้นมาอยู่เนืองๆ
อืม
ใจมันยอมรับมากขึ้นว่าตัวเราไม่มีอยู่จริง สามเดือนมานี้เห็นว่าไปเพ่ง รู้สึกแน่น
อืม
พอรู้ตัวก็จะปล่อย
อืม
ที่ปฏิบัติอยู่ไม่ถูกต้องไม่ถูกต้องตรงไหนไหมคะ
ถูกแล้วล่ะทำอีกนะ ทำมาถูกแล้ว เพ่งแล้วรู้ว่าเพ่งอ่ะนะ ตอนนี้มันเพ่งอยู่ มีปีติรู้สึกไหม มีปีติรู้ว่ามีปีติถ้าเกิดปีตินะ แล้วจิตถูกปีติครอบก็ไม่ดีนะ จิตมันเสียความเป็นอิสระนะเพราะฉะนั้นจิตมีปีติก็รู้ว่ามีปีตินะสุขทุกข์ดีชั่วอะไรเสมอกันหมดนะ อย่างความชั่วมานะจิตถูกครอบงำนะก็ไม่ดี ความดีมาแล้วจิตถูกครอบงำนะ ก็ดีน้อยหน่อยนะ ที่จริงก็ไม่ดีนั่นแหละยังไม่อิสระ เบอร์สามทำได้ดีใช้ได้ ทำได้ดีนะฝึกไปเรื่อยๆต่อไปเบอร์หก หลวงพ่อไม่เรียกตามเบอร์นะต่อไปนี้
เบอร์หก ทุกวันทำในรูปแบบด้วยการเดินจงกรม เวลานั่งรถนานๆ จะใช้มือทำ สิบสี่ จังหวะ ครั้งละ สามสิบถึงหกสิบ นาที
อืม
คิดฟุ้งซ่านสลับกับประคองจิตบ่อยๆ
อืม
ในชีวิตประจำวันหมั่นรู้สึกถึงความโกรธ ความโลภ รู้ว่าหลงไปคิดได้บ่อยขึ้น
เก่ง
รู้สึกทุกข์สั้นลง
อืม
กิเลสเบาบางลง
อืม
ขอแนวทางการปฏิบัติที่ถูกจริตค่ะ
นั่นแหละทำไปถูกแล้วนะ ต่อไปเบอร์แปด เบอร์หกอ่ะทำไปเรื่อยๆนะ แต่เวลาจิตมันหมดแรงนะต้องทำสมถะนะ ทำความสงบเข้ามา เดินปัญญารวดไม่ได้นะ ต้องทำความสงบมาบ้างเบอร์หกนะ